สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 11 พี่น้องนะครับเช้าวันที่ 11 ของเดือนมกราคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง7สำนัก7อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ เพิ่นแนวทางของเพิ่น เนาะได้มาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พ่อใจดีก็สิมานำเสนอให้พี่ให้น้องพิจารณากัน แนวทางอาจารย์ที่เพิ่นหลุดพี่น้อง นะครับทางงวดนี้พลาดพี่น้องงวดหน้า เซอร์ไพรส์กันไหมพี่น้องเป็นชุดที่2สูตรที่2พี่น้อง สูตรแรกบ่ปังพี่น้องนะครับ เนาะ เพิ่นก็สิเปลี่ยนสูตรเนาะ ถ้าสูตรเพิ่นเข้าเพิ่นก็สิเอาไว้คงเดิมคงที่พี่น้อง นะ เพื่อสิจับทิศทางได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเอามาประกบคู่ประกบตัวให้พี่ให้น้องได้นี่ยากซะเหลือเกินพี่น้องนะครับเพิ่นก็เอาความมั่นใจความเชื่อถือ นะครับ มาฝากพี่ตอนน้องบ่แม่นเพิ่นสิเขียนเล่นๆเอาแนวทางเล่นๆมาให้พี่ให้น้องเด้นะครับ พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีจะพาไปตามปู่สอนพี่น้องนะครับปู่สอน นะครับ กับลาวพัฒนาเด้อนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีใส่วันที่ก่อน วันที่ 13เด้อคือวันจันทร์พรุ่งนี้พี่น้องนะครับ โอ้วันนี้วันที่12แล้วนี่เนาะพรุ่งนี้13เนาะนะครับ พรุ่งนี้13วันนี้วันที่12เนาะ พรุ่งนี้13แล้วเด้อ พี่น้อง รีบๆกันหน่อยใครอยากไปกินของหวานรถมัน ช้าเด้อพี่น้องเด้อรถมันวิ่งช้าเด้อนะครับรถไม่คันใหญ่นะครับ รถคันเล็กใครไปก่อน ได้ไปถึงก่อนเด้อ ลาวพัฒนาปู่สอน รถพ่อใจดีคันเล็กๆเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่คันใหญ่เด้อถ้าใครจะไปกิน ของอร่อยอร่อยนะครับ ที่เมืองลาวเด้อ นะครับนั่งฟรีไปฟรีไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้าไปดูแล้วก็รีบขึ้นรถเลย นะครับทางช่องพ่อใจดี Channel เด้อ นะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องนะครับลาวพัฒนาปู่สอนนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้องนะใส่วันที่วันทางกันก่อน ใส่ตัววงตัววิ่งแล้วก็มาจับคู่ให้พี่ให้น้องได้พิจารณากัน นะครับ จองตั๋วตีตั๋วกันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะงวดนี้ วันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้อย่าพลาดเด็ดขาดให้จองตั๋วตีตั๋วกันซะ นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องวิ่งอะไรนะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งนะครับวิ่ง6กับ8พี่น้องนะครับ วิ่ง6กับ8เด้อ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องถ้าสูตรหลุดจะเปลี่ยนสูตรได้เด้อ สูตรนี้สุดท้ายนะครับถ้าไม่เข้าจะเปลี่ยน สูตรที่2เข้ามาทางช่องเอาให้หนักหนักแน่นแน่น สูตรไหนไปเอาสูตรนั้นไว้ สูตรไหนไม่ไปทิ้งไปทำสูตรใหม่ขึ้นมารองรับ ก็แค่นั้นเอง นะครับ สำหรับลาวพัฒนา คุณภาพการันตีให้เห็นแล้วเนาะทางช่องพ่อใจดีถึงจะเป็นช่องเล็กแต่ก็มาก ประสบการณ์ มากความแม่นพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งชุด จับคู่ของปู่สอนพี่น้องนะครับชุดจับคู่ของปู่สอนพี่น้องนะครับคืออะไรเนาะ ชุดจับคู่ของปู่สอนเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ชุดจับคู่ของปู่สอนเนาะพี่น้องเนาะ6 2 6 4นะครับ6 7 6 8นะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะนะครับ จับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดเด้อ นะครับคือพ่อใจดีว่าให้ฟังนั่นละ บ่ได้ห่วงได้ห้ามมักกะเอาไป บ่มักกะพิจารณานั่งเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง นะครับ มาดูชุดที่สองของปู่สอนพี่น้องนะครับชุดที่สองของปู่สอนเด้อ นะครับ8 0 8 2 8 4 8 7ครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องเอามาพิจารณาพี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวแต่พี่น้องสิพิจารณาจัดเอาเองบัดนี้จัดระเบียบ นะครับ ให้พี่น้องจัดระเบียบกันเอาเองมักอาจารย์ใดสำนักใดพอจะดีก็ลงให้ ครบทั้ง7อาจารย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับวันจันทร์ที่13พี่น้องมกราคม2568ลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ วิ่งบนล่าง6กับ8พี่น้องนะครับ6กับ8เด้อพี่น้องพุดสายวิ่งสายดูสายมักเมื่อยถ้าผู้ใดบ่มี ครูมีคิงพี่น้องเอาไปใส่บริการได้เลย ฟรีพี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง6 2 6 4 6 7 6 8พี่น้อง นะครับชุดที่2 8 0 8 2 8 4 8 7พี่น้อง ครับนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เป็นพยานหลักฐานของวันจันทร์ที่13พี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องได้ขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากปู่สอนไว้น้ำแนวกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ